สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ขอแสดงความยินดีกับน้าที่ ลงปัญหาเรื่องของการแก้วาล์ว ตอนนี้ได้รับการไม่ใช่การแก้วาล์วสิมันเป็นเครื่องดัง นะครับ เครื่องดังก็ยินดีกับน้านะครับ ที่ ผมพยายามแนะนำศูนย์ แต่น้าเขาก็ได้เจอศูนย์ที่เขา โอเคและเขาต้องการนะครับ บอกได้ข่าวว่าอยู่ตรงแถวเพชรเกษม4เพชรเกษม 88 นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวต้องเข้าไปบ้างแล้ว ก็ไม่แน่ก็ <laughs> อาจจะนะครับ แล้วแต่ใครที่จะมองนะโตโยต้าถามว่ามันมีปัญหาไหมมันมี อยู่ที่ว่าเราจะเล่าหรือเปล่า เราจะพูดไหม นะครับ รีโวไม่ได้ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ไม่ได้อวยว่ารีโวมันจะดี แล้วผมไม่ได้ทำให้ชื่อของรีโวมันเสีย ถ้าชื่อรีโวเสียนะป่านนี้ยอดขายมันตก มันไม่ได้ตกเพราะอะไรนะ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าหลายๆคนเขากลัวกัน นะครับ เรื่องคือเรื่องของเครื่องมันดัง ก็เหมือน Isuzu D-Max นั่นแหละ ตอนที่ช่วงหนึ่งที่ว่า อะไรอะ ที่ว่าแกนพวงมาลัยดัง อะไรนะน้ำมันเกียร์ซึม โอ้โหเลยเยอะแยะมากมาย ตอนรีโวโฉมแรกเป็นไหมเป็นเหมือนกัน ปี 2015 จำได้เลย น้ำมันเกียร์ซึมออกตรง เพลา เฟืองท้าย นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้จะเรียกศัพท์ว่าอะไรอะที่ว่ามันจะต้องประกบแล้วก็ต้องเอากาวแดงทา มันจะซึมออกมาตรงนั้น อันนี้คือกล้าพูดเลยนะ เพราะว่าเราเคยเห็นปัญหามาก่อน ก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อรีโวตัวปี 2018 ผมพูดตรงๆเลยว่า รีโวในสายตาผม ผมขับแล้วผมประทับใจ นะครับ เพราะผมเคยทำ top speed ของรีโวได้180และแต่ใจไม่ถึงนะใจได้แค่นั้น แล้วก็พอเวลาเร่งแซงปุ๊บ มันเอาอยู่อ่ะ เลยตัดสินใจซื้อ รีโว ยี่ห้ออื่นผมก็ไม่มองนะ อีกอย่างหนึ่งคือความโปร่งของห้องโดยสารด้านบนน่ะ ที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วว่าผมประทับใจความกว้างของห้องโดยสาร โดยเฉพาะ สรีระความสูงนะครับในห้องโดยสารนี่ผมว่ารีโวมันตอบโจทย์กว่า นะครับ ถามว่าแบรนด์อื่นตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ครับ แต่มันมีหลายๆปัจจัยที่ผมมองว่า อนาคตข้างหน้าเผื่อผม จำเป็นต้องเปลี่ยนรถใหม่ จำเป็นต้องซื้อรถใหม่ ผมก็เลยต้องมามองอีกนะครับ ว่าถ้าเราซื้อโตโยต้ามันก็ดีนะมันก็ใช้ของมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ค่อยงอแง นะครับ ถามว่ามีจุดไหนที่มันงองแงไหมมีแต่ผมไม่ได้กล่าวโจมตีเพื่อให้รีโวมันเป็นภาพเสียมันมีคนกล่าวโจมตีมาเยอะกว่าผมอีกนะครับหนักกว่านั้นเจอ เคสของพี่เต้ที่ผมรู้จักกันเนี่ย เจออะไรนะ แหลกพวงมาลัยแตก เคสนั้นอ่ะเจอแต่ว่าเป็นปี 2020 นะไม่ใช่ ปีผมเลยไม่ใช่ปี 2019 ด้วย ปี2000ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2019 อ่ะเป็นรถที่ ใช้คำว่า โคตรทนอ่ะ ทนจริง สุดอ่ะ ปัญหาน้อยมากน้อยน้อยแบบ น้อยจริงๆอ่ะก็อย่างมากก็เจอแค่พวงมาลัยเอียงเอียงขวาแค่นั้นเองซึ่งมันเป็นทุกแบรนด์ด้วย อีซูก็เป็นโตโยต้าก็เป็น เอาง่ายๆนะ รถคันนี้พอผมออกมาได้6 เดือนผมสั่งให้แก้ไขเลยผมบอกว่าเอ้ยพวงมาลัยผมเอียงขวานะมันกินขวาไปนะอะไรอย่างเงี้ยช่างก็ปรับตั้งให้ใหม่ตอนนี้มันถามว่ามันโอเคหรือยังโอเคแล้ว โอเคแล้ว ตั้งแต่ปรับตั้งมา 3-4 ครั้งมั้งและอย่างหนึ่งคือเกียร์ดัง เกียร์ดังที่เป็นปัญหาใหญ่ของรีโวซึ่งทุกคนเขาบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่พยายามหาวิธีการก็คือลองเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ดูซิเปลี่ยนแบบว่าใช้คลัตช์ที่มันสูงขึ้นได้ใช้ไอตัวที่แบบรองรับอะไรอย่างเงี้ย ก็ปัญหาก็หาย ปัญหาตรงนั้นหายครับแล้วก็ใช้มายิ่งโดยเฉพาะเวลา เครื่องน้ำมันเกียร์ร้อนๆอ่ะแล้วแบบว่าองศามันโอเคอ่ะ รีโวจะเข้าเกียร์ได้อย่างประเสริฐมาก กล้าพูดได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนใช้รีโว เอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะชมรีโวซะทีเดียว ถามว่ามีบางอย่างให้อยากให้แกปรับปรุงแก้ไขไหมก็อยากก็มีแต่มันเป็นส่วนน้อยอ่ะนะครับ เรื่องเบรกอ่ะจบแล้วเรื่องพวงมาลัยก็โอเคแล้ว setting พวงมาลัยอ่ะผมว่าโอเคแล้วสำหรับรีโว ประมาณนี้แหละก็แล้วโอเคเลย แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะบางคนอาจจะได้อยากได้พวงมาลัยที่มันเบากว่านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของช่วงล่าง นะช่วงล่างของรีโวเนี่ย ถ้าเป็นปีผมหลายๆคนบอกว่าอุ้ยแคปมันกระด้างมันนู่นนั่นนี่แต่ผมมองว่า ทำไมผมขับแล้วมันไม่แข็งอ่ะ มันก็นิ่ม ทำไมคนอื่นขับแล้วมันดีดดิ้นจังเลยแต่ผมไม่ขับไม่เป็นอ่ะ ขับแล้วขับสบายด้วยผมก็ขับมาหรือผมนั่งรถแคปมาตั้งแต่เด็กจนเคยชินแล้วหรือเปล่า มันมีได้สองหลายกรณี เอาง่ายๆนะผมนั่งแคปมาตั้งแต่เด็กเลย นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าชินกับมัน และการขับรถแคปก็ เป็นอะไรที่ผมแบบขับบ่อยที่สุด นะครับ แต่ ข้อเสียของแคปคือ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าไม่ว่าจะเป็น isuzu ไม่ว่าจะเป็น Ford ไม่ว่าจะเป็น Mazda มิซูผมพูดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนิสสันนาวาร่า Pro 4X หรืออะไรก็ไอ้ Pro 4X มันเป็น4ประตูหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่กล้าพูดถึง สิ่งหนึ่งที่มันจะขึ้นตอนนี้คือมันขึ้นหนักมากเลยก็คือเรื่องของประกัน ผมเคยพูดไปก่อนคลิปก่อนหน้านู้นว่าประกันรถอะตอนเนี้ย รถที่จดเป็นบรรทุกเชิงพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นรถแคปไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียว เบี้ยขึ้นทุกตัวเพราะว่า รถที่จดเป็นในนามอย่างเงี้ย ในนามสีเขียวเนี่ยป้ายสีเขียวเนี่ย คือมันเป็นรถที่โอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีหนึ่งรถของการขนบรรทุกรถขนผักอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะ เสี่ยงสูงกว่ารถค่ายอื่นรถรุ่นอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นนอกเรื่องไป ผมดีอ่ะผมขอก็เมื่อกี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ น้า ที่เป็นปัญหานะครับเขาก็แฮชแท็กว่าน้า <laughs> ออกรถเงินสด ก็บ่นแกบ่นแกก็ดีนะบ่นก็ดีแต่ผมก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่าน่าจะทำคลิปไว้ นี่เป็นการบอกปัญหาของรีโวซึ่ง ท่านสมาชิกอ่ะได้เข้ามา เป็นการตอบ เข้าไปตอบนะบางครั้งก็ ผมก็งงนะตอนแรก แกเนี่ย โพสต์ไว้เนี่ย แป๊บเดียวแอดมิน อนุมัติแล้วแต่ทำไมตอนผมโพสต์โอ้โหเป็นวันนู่นนะ กว่าจะอนุมัติก็แอบน้อยใจแกเหมือนกัน แต่ตอนนี้แกได้รับการแก้ไขรอบอันนี้คือรอบที่2นะที่แกไปแก้ไขเนี่ย รอบที่2ถ้าแก้ไขและจบนะ ก็อยากฝาก นะครับอัดคลิปขอบคุณนิดนึงขอบคุณกับ ศูนย์บริการนะครับขอบคุณช่างที่แก้ไขให้จบผมก็ยังขอบคุณช่างนะ ช่างที่แก้ไขเรื่องของหัวฉีดให้ผมอะ เนี่ยศูนย์กาญจนาภิเษกที่ผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้ แก้ให้ผมจบผมก็ดีใจมากเลยผมบอกว่า ถ้าผมไม่ได้ศูนย์เนี่ยผมคงจะต้องใช้รถแบบ หนักหนาสาหัสไปอีกนาน นะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับขออย่างเดียวนะอย่ามาด่าผมว่าผมทำให้ภาพลักษณ์รีโว่ผมเสีย ถ้าผมใช้รีโว่แล้วผมไปทำให้ภาพลักษณ์ผมเสียผมคง เลิกใช้ไปนานแล้วผมคงไปซื้อยี่ห้ออื่นอ่ะ เพราะใจของผมอ่ะคือรักคือชอบโตโยต้ามาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเราไม่เคยซื้อแบรนด์อื่นเลย ยี่ห้ออื่นเราก็ไม่ได้มองแต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับ ไม่ได้มอง ผมมองว่าการที่ เราซื้อรถ แบรนด์ไหนแล้วก็ไม่ต้องไป ถวายชีวิตให้กับแบรนด์นั้น แต่เราซื้อมาเพื่อใช้งาน นะครับ ซื้อมาเพื่อใช้งานดีกว่า อะไรที่มันเป็นปัญหาแล้วก็มาพูดกัน มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กัน ผมอาจจะแลกเปลี่ยนเป็นหนังสือไม่เก่ง แต่ผมใช้วิธีการพูดและอธิบายบางเรื่องผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก ก็พยายามหาความรู้หาสิ่งต่างๆเข้ามา เพื่ออย่างน้อยก็คือ ให้มันครบในคลิปเดียว นะครับ รถทุกคันไม่มีคันไหนที่สมบูรณ์แบบหรอก ผมกล้าพูดได้เลย รีโว่ถามว่าสมบูรณ์แบบไหม สำหรับคนที่ไม่พอเขาก็มองว่าไม่สมบูรณ์แบบ แต่สำหรับคนที่พอเขาก็มองว่า อ่ะเอาแค่นี้แหละ ไม่อยากแต่งอะไรเพิ่ม คำว่าไม่พอของผมนี่ไม่ได้หมายความว่า คุณฟุ่มเฟือยนะ ก็คือความพอใจส่วนตัว เขาอยากแต่งรถเขาอยากอะไรก็เงินเขา ผมแต่งมาเห็นเขาแต่งมาก็โอเคนะสวยดีชม ให้กำลังใจกับคนที่เขาแต่ง อย่างน้อยเขามี เงินได้แต่งล้อได้ใส่ โช้ค ผมก็ยังอิจฉาเขาเลย พูดกันตรงๆเลย อิจฉาเขานะ แต่พอผมคิดไปคิดมา ก็เราไม่มีงบทุนทรัพย์ในการที่จะไปแต่งเหมือนเขาเราก็ขี่เดิมๆของเรานี่แหละ ขี่เดิมๆไป ถึงเวลาก็ maintenance ตามระยะเวลาของมัน ไม่ต้องไปแต่ง ไม่ต้องไปจูน ไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า 2.4 มันก็แรงในระดับที่ สำหรับผมอะโอเคแล้ว แล้วก็ไม่ต้องมาเทียบนะเบนซิน 1.8 อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเทียบกับผม ถ้าคุณเทียบอะนู่นนะ ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่งมั้งตอนนี้เขาก็ ทำมานะ อย่างเฟอร์รารี่กับ อะไรนะกับ Isuzu 2.5 แรงม้าพอ boost ขึ้นมาก็400กว่า 400 กว่าก็แซงเฟอร์รารี่มาแล้ว และอย่างหนึ่งนะ คือการเปลี่ยนเกียร์ของขนาดว่าเฟอร์รารี่เป็นเกียร์ที่แบบว่าเปลี่ยนได้เร็วนะ ผมดูในคลิป 3-4 รอบแล้ว เอ้ย อู้อีซู 2.5 แซงเว้ย อู้แรงจัด แรงเกิน แต่ว่ารถทางนั้นก็คือมันทำมาทางตรงไง แต่ถ้าเอายาวๆ ผมว่าเฟอร์รารี่ก็กินอะ คือเฟอร์รารี่รอบมันจะจัดกว่า มันเป็นเบนซินรอบมันจะจัดอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเทียบหรอกกับดีเซล คนละอย่างกันเลย แล้วมันยังมีบอกว่ามีเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูในช่องนี้นาน ไม่แขวะชาวบ้านอีกแล้วเหรอ ประมาณเนี้ย ขี้เกียจแขวะน่ารำคาญ พูดตรงๆเลยน่ารำคาญ ผมไม่แขวะหรอกถ้าผมจะไปแขวะผมก็แขวะนานแล้ว ผมไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้น นะ คือคันไหนที่บอกว่าดีก็บอกว่าดี ต่อให้ก่อนเลย ไปเถอะ ใครอยากขี่เร็ว ใครอยากขี่อะไรก็ไปเหอะนู่นนะ ขี่เร็วก็ถึงบ้าน ขี่ช้าก็ถึงบ้านเหมือนกันหมด ถ้าชั่วโมงเร่งด่วนก็รีบๆหน่อยก็อ่ะ ก็ลองกันมาหมดแล้ว นะครับ ทุกวันนี้ผมไม่ได้สนใจว่า จะต้องขี่รถเร็วเพราะเดี๋ยวนี้รถมันค่อนข้างเยอะ ขี่เร็วทำไม ขี่เร็วได้ก็เท่าเดิม ถึงบ้านเหมือนกัน ถึงเร็วถึงช้ากันแล้วแต่ แต่สำหรับผมก็คือ ใครขับตามผมไม่มีใครแซงผมได้ ก็ขับไปเรื่อยๆของผมใครแซงก็แซงไป แล้วความเร็วเกินที่ผมขับอ่ะก็แซงไปเถอะ ผมไม่ค่อยสนใจ แต่ถ้าความเร็วที่มันไม่ใช่ที่ ผม จำกัดไว้ก็ อันนี้เหมือนกัน แต่ถามว่าเคยยอมแพ้ใครไหม เคย อย่างคันนี้ผมเคยไล่ อีซู 3,000 ผมก็ลองมาแล้ว เอาพูดตรงๆนะ 2.4 ลิตรนี่แหละไปไล่เครื่อง 3,000 เล่นกันแบบ ถนน อะไรนะ ไม่ใช่ราชชนนีถนนเพชรเกษม ทางไปสามพราน ลองเล่นๆกันมา ขึ้นไป107 108 107 108เฮ้ยรีโวมันนิ่งว่ะ เฮ้ย และอย่างหนึ่งนะ พูดตรงๆนะ เข็มมาตัว อีซู 2.5 ลิตร ตัวนั้นกับรีโว เพี้ยนเท่ากัน เพี้ยนเท่ากันเลยครับ ลองดูแล้วครับ เอาง่ายๆนะครับ ช่วงปลายทุกท่านพูดกันตรงๆเลยนะ ตอนนี้ผมได้เกร็ดความรู้อีกเกร็ดหนึ่งนะครับ รถรุ่นไหนที่เริ่มเพี้ยน ความเร็วที่100แค่4กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอช่วงปลายอ่ะ มันจะไป ถึงประมาณมันจะไล่ตามเหมือนรีโวเป๊ะแต่รีโวอ่ะมันดันเพี้ยน100กิโลเมตรต่อชั่วโมง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือ เพี้ยนไป7กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ 7% นะครับเพี้ยน 7% แต่ว่าพอเวลาหลังจากที่ ขึ้นเยอะๆกิโลเมตรมันจะเพิ่มขึ้น อย่างวิ่ง180ได้170อย่างเงี้ย เป็นต้น เพราะฉะนั้นการหักลบค่า GPS ถ้าสมมติว่าคันนี้ได้185ก็จะ หายไปประมาณ10ก็ได้ประมาณ175เต็มที่อันนี้คือหักลบ GPS นะ หักลบ GPS เข้าไปนะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็คือผมจะรอดูนะที่ไปเคลมรอบ2มานะว่าเป็นยังไง ไม่แน่ผมอาจจะตัดสินใจซื้อ 2023 2024 ก็ได้ ถ้าผมมีงบอีกผมก็จะซื้อเพราะว่า แบรนด์ในใจผมก็ยังเป็นโตโยต้าเหมือนเดิม นะครับแบรนด์ในใจผมก็ยังเป็นโตโยต้าเหมือนเดิมไม่มีแบรนด์ไหนเปลี่ยนอีซูถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่ คือผมไม่ชอบนิสัยเครื่องที่มันอืดแค่นั้นเอง Mitsubishi ตัวใหม่ล่าสุดชอบไหมชอบ ชอบครับพูดตรงๆเห็นครั้งแรกแล้วแบบโหว้าวเลยอะว้าวแต่ ข้อเสียของเขาก็คือ ห้องโดยสาร ที่ความสูงของห้องโดยสาร เตี้ยเกิน มันทำให้ผมรู้สึก อึดอัดแต่ส่วน Ford มันยังไม่ได้ลองนั่งนะ Ford ยังแต่ก็น่าจะถ้าได้อิงจากเจนเก่าก็ได้อยู่ นะครับ แต่ถ้าดูตัวเลขตามสเปคก็ ถ้าจะให้ผมซื้อผมไม่ซื้อ Ford ช่วงล่างดีแค่ไหนผมก็ไม่ซื้อ หนึ่งราคาขายต่อ Ford หายร่วงมากกว่า Toyota มากกว่า Isuzu ไม่ซื้อ นิสสันก็เหมือนกัน ดีทุกอย่าง นะครับนิสสันดีนะเป็นรถที่ดีประหยัดน้ำมันด้วย แต่ ผมก็ไม่ซื้อ ไม่เอาไม่อยากได้ นะครับ มันดีจริงๆนิสสันทุกแบรนด์ดีหมดแหละครับมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ชอบแบรนด์ไหนก็ไปซื้อแบรนด์นั้น ผมจะไม่บอกว่า โตโยต้าดีจะไม่บอกว่าอีซูดี ผมอยากให้ทุกคุณไปลองขับดูก่อน ถ้าคุณไม่ชอบความอืดคุณก็จะไปหาอีซู ถ้าคุณชอบตีนต้นมาดีคุณก็มาโตโยต้าหรือไม่ก็มิตซูบิชิไททัน คุณมาได้เลย 3-4 แบรนด์นี่แหละมาได้เลย นะครับ แล้วก็ ผมขอให้การแก้ไขครั้งนี้ของน้าที่มีปัญหาเรื่องของ วาล์วดัง เรื่องของอะไรอย่างโซ่มั้งฟันเฟืองโซ่อะไรสักอย่างนี่ผมพอดีผมอ่านไม่ครบ ขอให้แก้จบ ให้กำลังใจกันไปซื้อมา ใช้ไม่ได้ซื้อมาซ่อม นะครับ พูดถูกเลยนะครับซื้อมาใช้ครับไม่ได้ซื้อมาซ่อม นะ อยากฝากนะครับ ผมเองผม ไม่ได้เป็นคนดราม่านะครับแต่ว่าผมอยากให้ ท่านเนี่ย ได้มีวิจารณญาณนะครับตอนแรกผมก็เคยจะด่าอยู่แต่ก็คิดไปคิดมาปล่อยเฉยๆไป เดี๋ยวก็จบเอง สุดท้ายมาก็จบจริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้ก็ นั่นแหละครับเริ่มร้องสคบเลยครับ แนะนำ นะครับ ขอบคุณสำหรับปัญหาที่โพสต์ลงไป อย่างน้อยก็คือมันเป็นตัวตัดสินใจให้กับ ชาว รีโว่ด้วย อย่างน้อยก็ท่านสมาชิกหลายๆท่านก็จะได้เริ่มระมัดระวัง นะครับ ผมอยากให้ มีคนแบบนี้ นะครับได้โวยวายสักหน่อยแต่ขออย่างเดียวนะครับ โวยวายแต่พอโวยวายไปแล้วอะทุกคนมักจะด่า ผมดีใจนะที่น้ากล้าทำแต่ น้าต้องลด นิดนึง นะครับ คือเข้าใจนะว่าคนอารมณ์ร้อน แต่บางครั้งการอารมณ์ร้อนอ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไร มันอาจจะช่วยให้เราหายเครียดได้พักหนึ่ง แต่ พอเอาเข้าจริงๆ อารมณ์ร้อนมันไม่ใช่ตัวตอบโจทย์สำหรับเรา กล้าพูดตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ได้มา เจอกันได้มาติดตามได้มาอะไรต่างๆ ผมก็พยายามจะทำคลิปให้มันดีที่สุดนะครับ อะไรที่ผมผิดพลาดผมก็ต้องขออภัย นะครับ แต่ขอร้องนะครับ อย่า ว่าผมทำให้รีโว่ชื่อเสียงรีโว่เสื่อมเสีย เพราะผมใช้อยู่ ถ้าผมทำให้เสื่อมเสียจริงป่านนี้ผมคงโวยไปตั้งนานแล้วไอ้ตั้งแต่เนี่ยตัวเนี้ย เกียร์ดัง ผมคงโวยไปตั้งนานแล้วแต่พอดีผมแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองมันจบ ก็เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย